ฟังให้ดี พื้นน้ำด้านล่างนี่ไม่เพียงพอสำหรับข้าผู้เป็นเจ้าแห่งห้วงลึกต่อไป เขตน้ำเบื้องบน เขตแดนพวกเจ้ารักหนาน่ะ ต้องเป็นของข้าภายในวันนี้ และจะไม่มีการประนีประนอมใดๆทั้งสิ้น
ท่านที่กินตัวตนของตัวเองไปคงลืมไปแล้วสินะ ว่าเขตน้ำแห่งนี้เป็นเขตที่ท่านเคยปกป้อง ทั้งท่านและราชินีองค์กร และพวกข้าที่เคยเชื่อใจท่าน แต่ท่านทำลายความเชื่อใจไปด้วยมือของท่านเอง
โห ช่างไร้สาระ
<laughs> ไม่สิ ไม่เกี่ยวอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าแกจะทำอะไร มันก็ต้องจบลงตรงนี้ ซีตัส
อืม ได้เวลาแล้วล่ะมั้ง
ใช่ อย่าคิดว่าแกจะได้รับการอภัยล่ะ
ไว้ใจได้เลย kaiju
หายนะที่อยู่กับเมืองมานาน ได้เวลาหายไปแล้ว
รับทราบ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย
อืม ก็แค่ผู้ที่ปกป้องเขตแต่ยังปกป้องไม่ได้ มีอะไรให้กลัวกันล่ะ
จงมุ่งหน้าไปและกำจัดภัยพิบัติซะ
รีบหนีไปซะ ไอ้คนทรยศ
อ่าอาวุธหลุดซะงั้น ไม่เป็นไร แค่นี้ก็เพียงพอ
อาวุธประจำตัวของแกหลุดไปแล้ว คิดว่าจะสู้กับข้าได้งั้นเหรอ
สำหรับพวกแกแค่นี้ก็เพียงพอ
เอาเป็นถ้างั้นลองรับมือกับพวกเราหน่อยเป็นไง
โดนหมัดเข้าไปขนาดนั้นแต่ยังไหวเนี่ย หนังหนาไม่เบานะ
อะอ้าว หายไปไหนแล้ว
หันไปทางไหนมันดาอยู่ทางนั้น
ก็แข็งงั้นเหรอ งั้นลองรับหมัดของข้าหน่อยเป็นไง
ทุกต้น ถอยออกมาก่อน
ปล่อยพลังงานสะสมทั้งหมด
น้อย เล่นเอาจบเลยนี่
โดนขนาดนั้นยังไม่ยอมตายอีกเหรอ
แต่ดูจากท่าทางแล้วก็น่าจะอีกไม่นานหรอก
ฮะ ข้ามันตายยากรู้ไว้ซะด้วย
งั้นเหรอ งั้นเหรอ แต่ข้าว่ามีสิ่งหนึ่งที่สามารถฆ่าแกได้นะ
เดี๋ยวสิ ข้าว่าไม่จำเป็นต้อง
ไม่ไม่ ไม่ไม่เอาวันนั้นข้าไม่อยากกลับไปทางทางแบบนี้ อ้าอ้าอ้า อ้าไม่ไม่เอาแบบนี้อ้า เสียงนี่อ้าอ้า อ้า น้อยนะไอ้พวกฉันต่ำไอ้
ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะ
ยังหรอก ยังไม่เรียบร้อยเลย
หมายหมายความว่าไง
นี่แก กินคนเดียวหมดเลย ไม่คิดจะแบ่งกันเลยหรือไง
ข้าต้องการพลังงานเพิ่ม และเรื่องแบบนี้ ใครเร็ว ใครได้ต่างหาก
ชิ
นายขัดใจอะไร
ไม่ไม่มีอะไรหรอกช่างมันเถอะ
เอาล่ะ ปัญหานี้เรียบร้อยแล้ว กลับกันเถอะ
แล้วว้าย ชนทำไมเนี่ย
นี่เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ที่เป่าแตรไปเมื่อครู่น่ะ
ไม่นะ ข้าสบายดีนะขอรับ
งะงั้นเหรอ งั้นข้าไปก่อนนะ
ขอรับ ข้าขอเวลาสักครู่
ไม่นะเจ้าหนู
ไม่เป็นไรนะขอรับ
อย่าโดน
คุณลุง ท่านลุงข้าจะแบบเดินเล่นให้สนุกเลยขอรับ
ไอ้ท่าน
ไอ้ลุงเจ้า
วันปล่อยผีน่ะ
ท่านแก่ดีนะขอรับ
นี่นะขอรับ
โอ้
สุดท้ายข้าก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ง่วงจังเลยแฮะ